อันนี้ลูก
รู้ไหมวิธีเนี่ยวิธีตำ เดี๋ยวได้ชิมรสฝีมือย่า
นี่มีการมองกล้องด้วย <laughs> ไม่เขินกล้องด้วยนะ <chuckles>
ปลาร้าหมักเองด้วยนะ
นี่คือปลาอะไรอะปลาร้าเหรอ
ไม่อันนั้นปลาช่อนหรือเปล่าไม่รู้ถามย่าดิ
อันนี้ปลาคอปลาสอนนั่นแหละ ผักสั่งมันกระดูกหลายกลางหลาย
อืม
เฮ็ดไปจังซั่นแหละ
จะทำเป็นน้ำพริก
โอ้ยเจ็บพบมาพากันมีความหูลูกกู
อันไหนยาย
อันจังอีแมวอีสาวว่าให้ส่งเงินมาให้แหน่ ส่งเงินมา
<laughs> Stop เมื่อกี้ต้อง stop
จะหายเว้ย
<chuckles>
ลูกชายเฮากับ รับจ้าง รับจ้าง หวยเขา
มันไม่ต้าไหนทุนมาขึ้นวันละย่าย
เนาะ
มันเขา เดี๋ยวโทรหาเจ๊พรไหม ถึงแล้ว แล้วโทรดู
เออบอกแม่หน่อยถึงแล้วแกเป็นห่วง อุ้ยยุงกัด
นุ้ย
ครับผมยังโอ้ปลูกกันบอก
โอ้ น่ากินเนาะ
เนี่ยบัวแดงไหม
นั่น
น่ากินเนาะ โอ้ยน่ากินอ่ะ
ถึงแล้วครับบัวแดง
โอ้ทำเองเลยเก่งจัง
อันนี้แม่หัวไม่ได้ใส่
เขา
สื่อ
ซื้อมา
ก็ซื้อเอา
เอามา
อ๋อ
เว้ยเนาะ
โอ้ยน่ากินอ่ะ
เนี่ยบัวแดงที่บอกแม่ไงว่าเนี่ยปลูกกินได้เนี่ย
น่าเอามาผัด
ปลูกในเนี่ย
ปลูกในโอ่ง
ไว้กินกับน้ำพริก
ปลูกในโอ่ง
ปลูกใส่น้ำ
ใส่โอ่ง
ใช่ไม่ต้องทำอะไรแค่ใส่ในน้ำแล้วก็ปิดฝาให้เลย เอาในกล่องก็ได้แต่ว่ามันจะเหม็นกลิ่นหรือเปล่าไม่รู้ บัวแดง
บัวแดง อยากเห็นบออยู่ในโอ่ง
บัวแดงที่ว่าเป็นตัวแดงๆที่เอามาแกงสายบัวแม่
แน่
อันนั้นคือต้นใหญ่มันอ่ะ
น่ากินไหม
อืม
ใช่อันนั้นคือ
นี่ น่ากินไหมนี่
บ้านแม่ก็มีแต่ว่ามันเป็น
อ่าบัวแดง
นี่บัวแดงนี่
ที่เขาทำแกงสายบัว
เห็น
สายบัว
อืม
ไหม
ยาวๆนะแม่แต่ว่าตัวนี้มันเป็นเขาเอาหัวมันลง
อืม
เอาหัวมันไปปลูกมันก็เลย
อืม แม่น
ใช่อ๋อสั่งเขาสั่ง
อยากกินลาบนกบ่พัดเพียว
ก็คือหลังจากนี้มันก็จะงอกตลอดเลยใช่ไหม
กินกับน้ำพริกไงแม่
แม่นเก็บแล้วก็ อันนี้เปลี่ยนน้ำแล้วก็
อ๋อก็ถ้างั้นก็คุ้มแล้วล่ะ
ปล่อย
ใช่ครับ เดี๋ยวให้หนึ่งชิมไม่ดูก็ได้ครับ
นี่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 เก็บไปกี่รอบแล้ว
สองรอบสองรอบคือสามรอบนี่สามรอบนี่ละเลย
โอ้สามรอบแล้ว
แม่น
คุ้มแล้วคุ้มแล้วแล้วกี่วันมันถึงจะโตอะคะ
10 กว่ามื้อ
10 วัน
เอาเว้ยอ๋อเขายำใส่พวกส้มตรงส้มตำเนี่ยเขา
เอามาถ่ายมา
เส้นมะละกอไงน่าจะได้อยู่
<laughs> ยายทำบอกบิ๊กยายก็ถ่ายคลิปยายแนมเนี่ย
<laughs>
ยายอะไรก็ถ่ายคลิป ยายตั้มบอกบิ๊กหัวสั่นหัวคอน
แม่ไป KFC มันบอกพักมาดิ
เอาไปกินKFC มานะ
เออจันมันโอนตังมาให้มันว่าให้ป่าเก็บไป
อืม
เอาน้องยกไปยกแต่แมวกินหมดเลยไปได้ตัวเย็นไปดูได้ก็ได้ตัวเย็นไปวะ
ให้พาได้ไปกิน KFC
ไม่กินแล้ว ไปห่อ
ดอม
อืม
ของ
ผักก๋วยเตี๋ยวมาผัก
อ๋อเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวรอชิมน้ำพริกย่าก่อน
หนึ่งยังไม่ได้นอนเลยนะคิดตั้งแต่เมื่อคืน
ย่า เออมึนให้นอนมานอน
เออกินข้าวกินข้าวก็จังว่า
นะ
นั่นยังไม่ได้นอนดีอันนี้
เออบอกให้นอนไม่นอนแม่นั่งเล่นอยู่นั่นเลย
ไม่ได้อาบเลย ตั้งแต่แรกคืนยังไม่ได้นอน
โอ้ยอันนี้ห่วงนอนห่วงนอนห่วงนอน
เล่นอะไรฉันขายข้าว
<laughs> เล่นเกมเลย
อันนี้ห่วงนอนขนาดเลย
อืม
กูไม่ได้เล่นเลยขายข้าวเมื่อคืนน่ะ
อืม นี่ นี่กันนี่
อืม
นู่นนู่นนู่นผักเสี้ยนเอ้ยผั
ซึ่งพอทีนี้มานอก
ผักกาม
กกามลองชิมดูเนี่ยมันเป็น
อืม
คัน
โอ้ยก็สร้าง
เบียบ
มานอก
พระกามแกดอกมาแสบดอก
มานอกก็ตอนเนี่ยแค่อีทึ่งแล้ว
อ่า
ลองชิมดูก่อน
แกมันแกมันแก
รับคาทางเลยอี
ลองชิมดู
มันฝาดฝาดอยู่
ดำต้อง ปลุกตลอดเวลา
แกมันแกมันแสบดอก
อืมแกก็สร้างมัน
รับรัดรถ
นั่นเลยไอ้ดำปลุกตลอดเวลา
แต่นุ้ยไม่เอาผ้าดัดอ้ามดัดเอี้ย
พูดภาษาเหรอ
<laughs> รับตลอดเวลาเลยรับแบบไม่ไหวแล้วเนาะ มานอกก็ช่วง
ดัดนักมัน
2 ชั่วโมงแค่อีทึ่งอ่ะ รับตลอดเลย คือคุมตัวเองไม่ได้เลยอ่ะ
เขาก็บ่ได้หุงข้าวเพื่อเด้อ
โดยยังบ่ได้กินกินซีม
บ่ได้กินนี่ข้าวซึ่งนึงมันก็กินบ่หมดได้นี่
อืม
โอ้ยซีมซื้อๆ
ผู้ใดคนกินหมด
อิ่มอยู่
มันข้าวบ่น้อยได้
ผักเสี้ยน
ซีมซื้อๆเออ
ผักเสี้ยนดอง
กินก็ได้
ใช่ ไม่ใช่ผักเสี้ยน
ผักกุม ผักกุม
ไม่ใช่ผักเสี้ยน
ผักกุม
กินกับ กินกับขนมจีนอร่อยมากเลยนะเนี่ย
ผักกุมนี่นะ
แม่นะนี่แม่พักเรานี่เลยนะขาวขวามือนึงเลย
เอามาเข้ามาลูก
แสดงว่าเอวลดไปฮักอะ ตาให้ไปแพงหนึ่งเลยอะ นึงตอนแรกนึกว่า อ้วน
คือ
ดำ
ฮะ
เขาจำได้ว่าเขามีสองแผงเดี๋ยวลองดูก่อนถึงให้แข้งให้เจอ
ของป้านุ่งสร้างแล้ว อันกะตินี่จักเพิ่นลากมาหยังเฮาก็เอาไว้อยู่ประเทศ
ไม่ได้ใส่นาน
ผู้ใดเอามา
พูน
แล้ว
ผู้ใดเอามา
เฮาสิฮู้ติ
ซึ่งทีนี้ก็เลยลองใส่แล้วสรุปเอ้าใส่ได้ว่าเอ้าดำเอวเขาลด
บาทมา ผู้ใดอยู่เหือน
ท้องอีหยังก็พากันลากออกมา
ใช้ได้แค่แผงเดียวแล้ว
เสร็จแล้ว
เหมือนถูกสิ่งทุกอย่าง
โอ้แสดงว่า
คน
แล้ว
เรา
จัดไว้มีหม่องนั่งมีหม่อง
เราไม่ได้ แล้วนะ
หยังให้ไว้ต้อนรับ คงหลับ
เอาผมก็ใส่พริกแดงนะ
ว้าว
เห็นไหมเพราะเนี้ย
บ่
กลองไอ้ดำไอ้ดำมันไม่ทำไม่แต่งกลองไม่แต่งให้หน้าสดเลยไงนี่
เข้ม
เอาออก
นั่นแหละพี่ยิ่ง
เอาหนีนะไป
ไปที่ทำงาน
บ่ยับไปกับบนหัวเถอะ
รุ่นพี่มาทักรุ่นพี่ว่าทำไมพ่อมันเยอะวะ
น้องหมูมันอยู่ใต้สันเทิงมันมีป้าอยู่
อืม
กับป้อนกับว่าบ่ให้นอนตื่นกับบ่ตื่นว่าซั่นปลุกสี่ห้ารอบ <laughs> มันจ่มให้น้องมัน
เซ็งกับพวก
มันจ่มให้น้องมัน
ติด ยุงติดยา
เออ
เบื่อ
ฮะ อ๋อมือนี้ดำเลยนะ มือนี้ดำเลยนะ
ทำไมอ่ะ
พวกหมู่กับพวกกับสูบกัญชากับพักเกษตรร่วมกัน
เดียวกันเลยนะ
อะไรอ่ะ
ใส่หมวกลูกปลายลูกเคยอยากกี่โปงกันจริง
เอ้า
แฟนในเบส ส่งภาพเบสกินมาเหมือนกันเลย แม่บอกทรงเดียวกันเลย
แม่บางทีอีหยังตัวนี้ ตั้งแต่มื้อวานนี่แม่
จะกินมัน